วิชาวิทยาศาสตร์ห้า เรื่องปฏิสัมพันธ์ในระบบสุริยะ ผู้นำเสนอเด็กหญิงกัญญารัตน์ ทาหอม ครูผู้สอนคุณครูธนัชชัยตาภาหรือครูเอฟ แรงโน้มถ่วงระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวบริวาร ระบบสุริยะประกอบด้วยดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์อยู่ตรงศูนย์กลางของระบบ มีดาวเคราะห์และวัตถุขนาดเล็ก เช่น ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง เป็นบริวาร โคจรล้อมรอบ ดาวเคราะห์บางดวงมีดวงจันทร์บริวารโคจรล้อมรอบ หนึ่ง แรงโน้มถ่วงระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวบริวาร สอง ปรากฏการณ์ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของโลกรอบดวงอาทิตย์ สาม ปรากฏการณ์ที่เกิดจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์ สี่ เทคโนโลยีอวกาศ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ซึ่งมีมวลร้อยละเก้าสิบเก้าของระบบสุริยะ จึงทำให้อวกาศโค้งเกิดเป็นศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วง โดยมีดาวเคราะห์และบริวารทั้งหลายโคจรล้อมรอบ ดาวเคราะห์ เหวัตถุที่มีสมบัติดังนี้ครบถ้วน หนึ่ง โคจรล้อมรอบดวงอาทิตย์ สอง มีมวลมากพอที่จะโน้มถ่วงของดาวสามารถเอาชนะความแข็งตัวของเนื้อดาว สาม ไม่มีเหวัตถุอื่น ๆ โคจรในบริเวณเดียวกัน จบการนำเสนอค่ะ